อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิเอ้า เจ็ดเอาปากกามา ให้มันดิให้มันไป ให้มันกัดยืนนิ่งๆจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ มาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจน้องกาย
อยู่กันที่ไหนคะ
ยังอยู่กันที่ Taiwan ค่ะยังไม่กลับประเทศไทยเลยค่ะ
อ๋อ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มา
ฮะที่ไหน
มาทานข้าวค่ะที่ OIA Cafe
อ๋อเฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะ
หรือเรียกสั้นๆว่าคาเฟ่อัลปาก้า
อะไรฮะเฮ้ยเอ้า อุ้ยเฮ้ย ที่นี่เขาขายเนื้ออัลปาก้าย่างเหรอ
ไม่แล้วดูตัวนั้นดูตัวนั้น
ฮะ เอ้าเฮ้ยคิว ยังไงฮะเฮ้ย โอ้ มากินกับเราด้วยเลยเหรอคะ ฮะ เกสมาดูดิฮะเนี่ย เกสบอกเหม็น <laughs> เหม็นไหม ขนสะอาดนะ ดูดินั่งอยู่อะ มาแล้วมาแล้ว
ลูกนะเนี่ย
ทำไมอัลปาก้าเราเคยเห็นเนี่ยตัวจะสูงกว่านี้เนาะ อันเนี้ย มาแล้ว
อันนี้ลูกอัลปาก้าทั้งสอง
ขนนุ่มนะเนี่ย
แต่ว่าตัวไม่
ขนนุ่มนะ ลองจับมันดูสิขนนุ่มนะโอ้
รู้สึกเลย
อาโยอาเย ฮัลโหลอาเหลฮัลโหลอาเหล
ไม่รู้สึกอะไรเลย
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลย
มาก
อ่ะ
มา
เดี๋ยวสั่งอาหารกันนะคะ
ไป
อัลปาก้าค่ะ
ต้องรู้ที่อัลปาก้าอยู่ข้างนอก
ฮะ ได้ค่ะตั้งไหนกัน
หนูไปเล่นกับอัลปาก้า
ไหนมีอัลปาก้าตรงไหนคะ
มีข้างนอกอัลปาก้าอยู่
โอ้ โอ้อัลปาก้าค่ะ
เอาไม่
โอ้ยข้างนอกมีอัลปาก้าเต็มเลย เปิดได้ไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ ไปดูสิ
睇阿晴先，
โอ้
阿晴嚟㗎呢個。
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยคะ อุ้ย
แพะ
อะไรร้องอ่ะ
แพะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันทำอะไรครับมีตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเหรอคะกาย นี่ฝั่งนี้มีอัลปาก้าตัวใหญ่ด้วย โอ้ ตัวใหญ่เออเหรอ
มีลาด้วยป้า ลาตรงนี้มี
โอ้อุ้ยทำไมนี่ ทำไมมันเอาหัวเลอะเทอะมอมแมมยังเลยอะ ฮะ เลอะเทอะมอมแมมมากเลยโอ้ดองกี้ค่ะดองกี้ ลาดองกี้โอ้เอาใครชอบตัวไหนฮะระหว่างนี่มีลา มีอัลปาก้านะฮะอัลปาก้าสีน้ำตาล มีดองกี้ค่ะ
มีมาด้วย
แล้วมีม้าด้วยม้าแคระค่ะแล้วก็มีตัวนี้ค่ะตลกดีมอมแมมมากเลย มอมแมมมาก ตัวสีขาวนี่ก็น่ารักนะ เจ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 เหม็นไปละ โอ้แพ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 ้ แพ้โอ้แพ้ตัวเล็กตัวน้อยฮะตัวเล็กตัวน้อยเลย ตัวอะไรบ้างครับหมา
ข้างนอกมีตัวแพะมี
ลา
อัลปาก้าแล้วก็
นี่อัลปาก้าตัวนี้มันไปคุกดินมาหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> ฮะมันมาหากายแล้วโอ้ยกายอย่าไปเตะมันดิ
อุ้ย
อ้าว ดูตัวสีน้ำตาลน่ารักนะ
สกปรกมากเลย
ดูโอวัลตินมากฮะ
มาแค่
นี่มีตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะนี่ แพะเต็มเลยนี่
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาไปเชือดทำอาหาร
เอ้ย ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีหรอก เหรอ มี นี่ ให้อัลปาก้าค่ะ
อัลปาก้า
ให้อัลปาก้าอัลปาก้าไม่กินค่ะ
ลงพื้นเอ้ย
นี่เอาอันนี้ไปใส่นี่
ก็พอ
ใส่ไว้
พอแล้ว
มาแล้วกินไหม กินไม่กิน กินไม่กิน เอ้ยไปใส่หัวมันทำไม เก็ตให้แพ้ค่ะ
หุย
ให้แพ้ค่ะอ๋อขึ้นฮะ
กัดมือ จะพยายามออก
เฮ้ยมันเอาเขาขวิดเลยเหรอฮะเอ้ย
มันพยายาม
เอา มันคันเขาเปล่าฮะ ฮะ
พยายาม
อุ้ยเอา เขาขวิดค่ะ
เฮ้ยกายอย่าไปโรยใส่มันดิ
เอาเขาขวิดค่ะ
เอาลิ้นเล็บ
ทำอะไรกันนะฮะ เป็นยังไงฮะเกสโอ้เป็นมุมอัลปาก้าเหรอคะมุมตกแต่งสวยงามนะฮะ
มี ให้แครอทอัลปาก้าเลย
แครอทอัลปาก้าด้วยเหรอคะเล่นกับอัลปาก้าแล้วค่ะ
มันงับเก้าอี้ใหญ่เลย
มันงับเก้าอี้ใหญ่เลย มันทำไมฮะทำลายข้าวของอะฮะ
อัลปาก้าหันมา อัลปาก้าหันมาหน่อย
เพิ่งเคยเห็นคาเฟ่อัลปาก้าเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
นี่ อย่าเพิ่งให้ง่ายๆอย่าเพิ่งให้ง่ายๆ ให้มันไปให้มันไปเกสให้มันไปให้มันไป อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆดิเอ้า เวลามันจะกินหนูจะไป ไม่ให้มันดิให้มันให้มัน โอ้ยยืนได้ด้วย <laughs> เอายังไงฮะเอาเข้ามาใหม่เอา ออกเอา ยังไงฮะ
กายอย่าไปยืนข้างหลังมันนะมันหนี
ไม่ได้นะโอ้โหมา มันมาทำอะไรมันเกาเหรอ เกาเหรอ มันจะกินนะมันแอบมากินนะ ฮะนี่มันบอกว่ามันมากินเองได้เลย ฮะ มันตัวเล็กตัวน้อยนะ ฮะ
มันมาถูอะไรอ่ะ
มันไง มันไง
ฟันกันไป
เอามีความ นี่มันแอบขโมยกินนะ ฮะ เกดกลัวอัลปาก้าทำไม
เพื่ออะไรอ่ะ
นั่นดิในนี้มีอะไรอ่ะ
มันจูบอ่ะ
แล้วจูบเหรอ
เออดูดิ
ฮะ
ยาว
มาแล้วมาแล้วมากล้ามาเอามากล้ามาเอามากล้ามา <laughs> เอามากล้า เอา
ติดจักรแล
อ่ะมา ให้มันดิให้มัน <laughs> เป็นความบันเทิงอุ้ยจูบกัน เอา วิ่งหนีเป็นงานวิ่งหนีกับอัลปาก้าค่ะ <laughs> ไม่มีเกสบอกไม่มี นี่ไงนี่ไงกายให้แล้วกาย ให้มันดิให้มันไป ให้มันไปดิ ให้มันไปดิกาย
จูบมือหนู
ให้มันกัดยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ เอามาแล้วข้างหลังล้อมเกส
ไป
คือถ้าหนูกลัวหนูให้มันไปมันก็ไม่ตามใจเปล่า
เอา
เอากัดเมนูทำลายข้าวของ แม่แอนเอา จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ มาล้อมาสองข้างแล้วจะทำไง <laughs> มาสองข้างแล้วทำไง ฮะ คือยังไงเนี่ย <laughs> อะไรครับกายมา
มันแทะผ้าพนักงานอ่ะ
<laughs>
มันกัดก้นหนู มันกัดก้นพนักงาน
ให้มันไปให้มันไป เกสลองให้มันครั้งหนึ่งอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องกลัวยื่นมือให้มันดิถ้าอย่างนี้มันจะมาแอคแท็ก อาบาก้าก็งงงอะไรกันนักกันหนา ฮะ โดนอาบาก้าแทะหัว เป็นไงฮะ โดนจูบแล้วฮะเรียบร้อยแม่แอนโดนอาบาก้าจูบ หลังจากเล่นกับอาบาก้าพักใหญ่อะเครื่องดื่มก็มาอันนี้อะไรฮะ
ไม่รู้จิ้มเอามันมีแต่ภาษาจีน
อ้าวเหรอ แล้วดูทีสองอันแล้วจะรู้เรื่องไหมฮะอันนี้น้ำอะไรบ้างอะ มีมะนาวเหรอนี้
อันนี้มะนาวที่นี่มันเปรี้ยวมากเลยนะ
ชามะนาว ชามะนาวมีอีก layer ด้วยนะ
แต่วันนี้ชาผลไม้อย่างเงี้ย
อ๋อ มันเป็นอีก layer ด้วยนะ
คนเลยไหม คนเลยไหม
ลองกดดู
น่าจะน้ำส้มอ่ะอินข้างล่างเป็นน้ำส้ม
เหรอ ลองกินดูค่ะ
อร่อยดี
อร่อยดีเหรออ๋ออ่ะอันนี้อะไรฮะอันนี้
อันนี้ของเราหรือเปล่าไม่ใช่
อะไรฮะสั่งอะไรมา
เป็นพาสต้า
เป็นสปาเกต
เพสโต้ซอสอะไรเงี้ย
มาแล้วค่ะมาม่า
ใช่แล้วของเด็กๆค่ะอันนี้รวมของทอดค่ะพวกนักเก็ตอะไรอย่างงี้
อันนี้คืออะไรบ้างคะ อ๋อ
ส่วนอันนี้เป็นเหมือน pork cordon bleu ค่ะกับกุ้งทอด
อ๋อโอเคค่ะก็เป็นของทานง่ายๆนะแต่จริงๆแอบดูราคาก็ราคาสูงเหมือนกันนะ 500 กว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้ว แพงเหมือนกัน แต่ก็เหมือนเขาก็รวมราคาค่าเล่นอัลปาก้าด้วยใช่
รวมค่าเล่นกับอัลปาก้าเรียบร้อยอ่ะกินเนี่ย อ่ะเป็นไงครับอร่อยไหม อร่อยไหม โอ้ยร้อน <laughs> โอ้
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะเออ
ชิมแล้วเหรอ
โดนได้ยังเนี่ย
อิ่มแล้วค่ะอาหารมาจานใหญ่มากอาหาร
ป้าว่า อาหารเขาธรรมดานะ
เฉยๆส่วนใหญ่ต้องทำใจ
คือไม่ได้แย่ไม่ได้ดีเท่าไหร่
คือถ้าเป็นพวกคาเฟ่สัตว์อาหารน้อยที่จะดีเพราะเขาโฟกัสไปที่การแบบ
ก็อย่างนั้น แต่สนุกดี
สนุกอาหาร
ก็มาเด็กๆนู่นยังไม่เข้าบ้านมาเลย
โอ้ครับ อัลปาก้าวิ่งไล่กันทั่วห้องอาหาร
โอเคครับปิดคลิปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย